ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เขาเติมเขาเติมสต็อกแล้วนะครับ
ไฮยีนซื้อสองแกลลอนนะคะที่ได้สองแกลลอนนะเขาเติมให้ทุกสีแล้วใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับตะกร้าไฮยีนนะก็คือ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร สอง สองลังนะสองอันเนาะในราคาสองร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่บางคนบางคนก็จะได้ส่วนลดเพิ่มผมงงพี่ไม่ต้องงงพี่ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่จะไม่งงแค่กดแล้วก็จ่ายตังค์ทุกอย่างจะเรียบร้อย
กระเป๋าแป๊บเดียวฮอตร้อยร้อยห้าสิบหกสิบแล้ว
อันนี้
รอกระเป๋าถูกมาก
อันนี้บางคนได้ร้อยเก้าสิบบางคนได้ร้อยเจ็ดสิบห้าครับบางคนก็ได้สองร้อยยี่สิบแต่ก็ถูกอยู่ดีก็คือได้สอง
ถ้ากระเป๋าถูกพี่ซื้อไว้นะ
อ่า
อันเนี่ยราคาสองร้อยยี่สิบ
เอาทุเรียนมากินอีกดิ
เอ้ย
นั่นน่ะ
ทุเรียน
เธอใครจะเอาทุเรียนกดเลยนะหกสิบเก้าบาท
อันนี้วน
เอา
วนมาวนมาอย่างอันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ของมันยังไปไม่ถึงไหนเลย
ไม่ได้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ทุเรียนเอา
มันมีในจานอยู่แล้วอะ
ถุงไว้ไปนะ เนี่ยทุเรียนใครจะเอาพิมพ์นะเอ้ยใครจะเอากดได้ทุเรียนนะคะ
อันนี้ขึ้นฮอตเลยนะ อันนี้กำลังขึ้นฮอตเลยเนี่ยทุเรียนอันเนี้ยใช่ บุ๋ม
อืม
เอาให้หมดเลยขายให้หมดเลย
หกสิบเก้าบาท
เกรดเอ
ขอดูลายเพื่อไปดู
กินขนาดนี้
ขอรอยเสื้ออะไรนะ
ต้องซื้อแล้วแหละ
อ๋อรอยเสื้อเหรอเสื้อเหรอ
อืมทุเรียนใครเอากดได้เลยหกสิบเก้าบาท ได้เยอะ เพราะว่าทุเรียนอะปกติราคามันสูงนึกออกป่ะแล้วอันนี้มันฟรีซได้เธอมันอร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องสืบเธอเธอตักได้เลย
นุ่มมาก
อืม
เรามีเสื้อมาไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกเลยนะครับที่เอามาขายก็คือเป็นเสื้อแก้มพีท แล้วก็เป็นเสื้อของแก้มบุ๋มนี่แหละฮะมีแท็กแก้มบุ๋ม ลายใหม่มีห้าลายนะเป็นลายปักทั้งหมดนะครับอยู่ในตะกร้าเลยก็คืออันนี้ลายแรกลายที่ใส่อยู่ ลายที่สอง
ได้กินทุเรียนไหม
ได้กิน
เฮ้ยหนูเป็นคนไม่ดีอ่ะ
<laughs> ลาย ลายที่สามนะครับ
ฮอตสามร้อยแล้ว
ลายที่สี่ ลายที่ห้าแต่ลายนี้น่ารักสุดลายนี้เหลือน้อยสุดแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือแล้วเป็นลายตอนที่ ไปขอแต่งงานนะก็คือ
อันนี้มีมีปักดิ้นเงินด้วยนะเห็นปะ
ใช่ปัก
อันเนี้ยถ้าปักดิ้นเงินมันจะแพงขึ้นนะแต่ราคาเราขายเท่ากันอู้รองเท้าแตะ
น่ารัก
ใช่รองเท้าจริงคือแบบงานเก็บรายละเอียดมาก แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกตัวเป็นลายปักเหมือนกันครับแก้มผีน่ารักนะแล้วก็อันนี้เป็นตอนที่ไป
น่ารักค่ะ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยหมดอ่ะทุเรียนเขาบอกหมดจริงเหรอ
No stock
พยายาม
เสื้อมีแค่อย่างละห้าสิบตัวนะน่าจะใกล้หมดแล้วครับ
อะไรนะ
ฮอตร้อยกว่าแล้วค่ะ
เสื้อเหรอครับ
ค่ะ
ห้าสิบกรัมเติมแล้ว
ฮอตร้อยกว่าตัวแล้ว
ห้าสิบกรัมเติมให้แล้วนะ อร่อยอ่ะ
เจ๊เงียบไป
ทุเรียนหกสิบเก้าหมดแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เจ๊ไปนั่ง เจ๊เงียบไปเจ๊
เพราะนั่นจริงเพิ่มสต็อกให้อยู่
เจ๊เงียบไป
มันต้องกินกับอะไรอ่ะเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เจ๊ไปนั่ง
ทุกทุกคนข้างๆเงียบหมดแล้วเพราะว่าทุกคนก็ล่างไล่กดตะกร้าซื้อของเหมือนกัน
นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ใช่เหรอ
เสื้อ
มีเสื้อฮู้ด หลบ
อ่ะอ่ะค่ะค่ะอ่ะ
เสื้อฮู้ดกัน ยู วี
ไม่เรายังไม่ได้ไปพรุ่งนี้เลย
มีเสื้อฮูดมีผักกรอบเอาผักกรอบก่อนไหมล่ะ
ผักกรอบดีกว่า
ผักกรอบง่ายกว่า
อืม
พี่จุ๋มเอาเสื้อเอากลางให้หนูไว้
กำลังคิวเอาเพลินๆอุ้ยเสื้อเสื้อฮอต
ผักกรอบ
แปดร้อยกรัม
อ๋อมีไซส์อันนี้แปดร้อยกรัมนี่ก็แปดร้อยกรัมเหรอ
เหมาะเท่ากันเท่ากัน
แปดร้อยกรัมค่ะผักกรอบกินเพลินๆค่ะลูกไม่ต้องกินขนมเยอะให้กินผักกรอบเอา
พี่บุ๋มผักกรอบหกร้อยเห็ดแปดร้อย
ผักกรอบหกร้อยกรัมนะคะ
กรัม เห็ดแปดร้อยกรัม
ราคาอยู่ที่สามเก้าเก้า
มีสองมันมีสองตะกร้า
หกร้อยกรัมครับ
จากเจ็ดร้อยกว่าบาทใช่ไหม
นี่นี่
เอาไปแล้วไง
เปรียบไม่เปรียบเทียบกันไงอันนี้หกร้อยกรัมอันนี้แปดร้อยกรัม
อ๋อถ้านี้แปดร้อยกรัมมันจะเป็นอย่างนี้เห็นป่ะอันนี้หกร้อยกรัม
ใช่
ที่มันใหญ่กว่า
เห็ดจะแปดร้อยกรัมถ้าผักกรอบมาหกร้อยหูชอบมากผักกรอบแม่ก็ได้กิน
ใช่
อุ้ย
คุ้มกันทุกสีไหมคะ
วิธีเปิดไง ก็เปิดผักไง ทำไมอ่ะ
โอเค
ซื้อเนี่ยมีลงมีหลานหนูชอบมากอันเนี้ย
มันคือมันใช่ไหม
แค่แค่แคนดิดแคนดิดอะไรวะ
Radish
เออแรดดิดเหมือนแรดบิดอะคล้ายกันเป็นญาติกัน
Radish
เสื้อ
อุ้ยเสื้อน่ารักอ่ะ
เสื้อ เสื้ออกสี่สิบหกนะครับยาวสามสิบลืมบอก
มีกีวีด้วยบางคนก็ชอบกินกีวีมาก
กีวีอร่อยกีวีอร่อยกีวีกับกระเจี๊ยบอร่อย ไม่ใช่เขาเรียกกันไม่ใช่กระเจี๊ยบอันเนี้ยอะไรนะ
ขอลองด้วย
เข้าใจว่าเผือกมาตลอดเลยครับ
อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
แตงกวาเหรอ
เออไม่รู้
อันนี้อร่อย
คิว cucumber
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแน่
ไม่รู้
cucumber
แต่ไอเนี้ยไอยาวๆเขียวๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
มันฝรั่ง
กระเจี๊ยบ
นะอ๋อกระเจี๊ยบถูกแล้วเออกระเจี๊ยบอร่อยหนูชอบกิน
พี่พีเคี้ยวให้ฟังหน่อย
อืม
ทำไมอ่ะ
เคี้ยวให้ฟังความกรอบไง
กระเจี๊ยบอร่อย
เขาบอกคือบีทรูทนะ
อุ้ยเสื้อมีแต่สีสวย
อ่ะพี่ลิง พอกินเพลินๆหกร้อยกรัมราคา
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สาม สามเก้าเก้า ถ้ามีการแตกบ้าง เธอต้องเข้าใจนะน้องคือผักกรอบไม่ใช่ผักสด
ๆน้องคือผักอะนะ อืม
การขนส่งบางทีการขนส่งมันอาจจะมีแบบนี่นั่นนู่นบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะขอให้เข้าใจไว้ว่าอาจจะมีการแตกบ้างแต่ไม่ได้เอาเศษผักไปให้นั่นเองนะคะนะหกร้อยกรัมราคาดีมากเยอะมากๆนะคะได้เป็นกระปุกแบบนี้เลยกระปุกเราไปใช้งานต่อได้อีกนะใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตไหม
มันเยอะ
ขึ้นฮอตแล้วนะคะตอนนี้ตะกร้าเริ่มขึ้นฮอตแล้ว
ฮอตสี่สิบสี่แล้วจ้ะ
ใครเอาพิมพ์ได้เลยสำหรับผักนะอันนี้ซื้อติดบ้านไว้เลยช่วงปีใหม่กลับบงกลับบ้านรู้สึกว่าอยากเอาอะไรไปทานเวลาที่เดินทางกลับบ้านอยู่บนรถหรือการเดินทางต่างๆสามารถเอาตัวนี้พกไปด้วยได้เนอะมันจะได้ง่ายนั่งกินกันในรถได้สบายๆเพลินๆแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนั่นเองนะคะใครเอานะ กดตะกร้าได้เลยพี่พีทให้เขาพักบ้างเขาเดินไปนู่นไปนี่ก่อน น้ำหอมตัวไหนกินหอมหวานเดี๋ยวหนูหยิบหยิบน้ำหอมขึ้นให้เธอผักใครเอากดได้เลยตะกร้าขึ้นฮอตแล้ว
จิ้มฝากกลับบ้านดีกว่า เขาไม่ได้แถมเนาะแต่เขาลดราคาใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้แถมนะกระปุกเดียวนะ
ซื้อดีกว่า
ใช่
แต่ว่าได้ส่วนลดนะเธอซื้อสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเธอได้ส่วนลดแล้วห้าสิบบาทนะเขากดคูปองสองร้อยห้าสิบบาทนะรองเท้าแตะเดี๋ยวไปต่อให้สำหรับรองเท้าแตะนะคะเดี๋ยวหนูไปรองเท้าแตะให้เดี๋ยวหนูเอาน้ำหอมกลิ่นหอมหวานขึ้นมาให้ก่อน
มี ลดสี่สิบบาท สั่งไม่ได้แล้ว
กลิ่นหอมหวานใช่ไหม
รถเข็นเต็มเอ้ย
เธออยากได้ความหอมหวาน
จำนวนส่งของเต็มแล้วสั่งไม่ได้
อ่ะคนนี้ค่ะแองเจิลตัวนี้มีความหอมมากหอมหวานแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้กลิ่นหวานหวานเอาคนนี้ไปอันนี้มันจะหอมหวานแล้วก็เป็นแบบลูกคุณหนู เป็นลูกคุณหนูที่แอบมีความเซ็กซี่เล็กน้อยไม่เยอะมาก นะ หอมแน่นอนตัวนี้ confirm เป็นกลิ่นขายดีอีกตัวหนึ่งนอนเวลาไหนเพิ่งถามดิว่าวันนี้ตื่นกี่โมง
อ่ะเอาไว้บน เขานอนเต็มอิ่มแล้วค่ะ
นี่ไลฟ์ได้ถึงแปดโมงเช้าอะเอาปะ
ไม่เอาค่ะ
อยู่เป็นคนเดียวนะคะนี่เหรอ อ่ะ เธอปักให้ฉันยัง
ปักแล้ว
ใครเอากดได้เลยมีไม่เยอะพี่เก่งกลิ่นแองเจิลเรามีกี่กลิ่นกี่อันห้ามใช้เชิงพาณิชย์นะนี้นะ
เขียนไว้สิคะ
แองเจิล
เอารองเท้ามาต่อ
เหลือแค่หนึ่งห้าห้าเท่านั้นเหลือแค่หนึ่งห้าห้าเท่านั้นใครเอากดตะกร้าได้เลยค่ะ
ขึ้นฮอตแล้วนะ
เหลือยี่สิบกว่าขวด
มีแค่ยี่สิบกว่าขวดใครไม่จ่ายตังค์หนูไม่มีเพิ่มให้แล้วนะเพราะฉะนั้นใครเอาพิมพ์ได้เลยหอมมาก
แกะมาแกะเป็นซอง
เอ็นดูพี่จุ๋มบอกไม่เอานะเขาบอกตลกปะใครเอากดตะกร้าได้เลยสำหรับแองเจิลนะคะอันนี้จะหอมหวานนะหอมหวาน
สีน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
กลิ่นแป้งเด็กป้าตัวนี้เหลือไม่เยอะเหมือนกันตัวนี้จะ
อันนี้น่ารัก
อ๋อมันมีหลายสองแบบ
เป็นกลิ่นแบบติดแป้งๆน่ารักน่ารักนะใครเอาพิมพ์ได้เลยหนูมี
น่ารัก
ที่หนูชอบใช้ใช้ไง อันนี้ใครเอานะจะเป็นกลิ่นหอมหวานเด็กๆนะคะอันนี้เด็กมัธยมนะใช้ดีมากนะคะสำหรับกลิ่นนี้นะใครเอากดได้เลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะจัดไปเลยนะจัดไปเลยถ้ารุ่นพวกนี้จะไม่มีเก็บปลายทางเพราะว่าเป็นถุงจัดส่งนะคะอัน
ไป
อ๋อรองเท้าเหรอ
นี้นะเป็นถุงจัดส่งนะคะจะไม่มีนะ
ที่เท้าค่ะ
โอเค มาแล้ว
ต่อไป รองเท้า
มีแบบสวมธรรมดาก็มีพี่ปู
ดีมาก
ใช่
รองเท้าดีมากเดี๋ยวรอก่อนแป้งเด็กใครเอากดนะเรามีเยอะไหม
เป็นไรเป็นไร
ห้าสิบ
นิ่มนะเนี่ย
มีสองสี
ถึงไหม
ไม่ถึงครับ
จะบอกว่าเราหอมกินเมื่อกี้ก็ไม่ถึงแปดสิบนะ เอ้ยมีไม่ถึงห้าสิบนะ
ยกไปแบบ
อุ้ยน่ารักมาก
อันนี้พี่ปูให้เขาถุงเนี่ย
ประมาณ
นิ่มนะนิ่ม
สิบเก้าขวดอ่ะ
ให้แกแกะเหลือให้แกะหนึ่ง
มีสิบเก้าขวดเดี๋ยวก่อน แป้งเด็กมีแค่สิบสิบกว่าขวดนะ
เฮ้ยที่ให้โชว์ว่าเป็นสีด้วย
กลิ่นมัธยมอ่ะ กดเถอะ
รีบเลยจ้ะ
คุณเขามาพร้อมถุงเลยนะ
อุ้ย
มันมีถุงมาด้วย
เออ
ไม่สนใจ
นะครับ
ไม่ได้แบบไก่กานะมาแบบถุง
เหรอคะ สีเหลืองนี่จะวันพ่อแล้วเอ้ยเลยแล้วนี่
ตามให้นะคะ
รองเท้าตะกร้าไหนอ่ะป้าปักยัง
ฝากให้แล้วค่ะ
รองเท้ารองเท้า
อ่ะรองเท้า
ปุ่มมีหลายสี
ชิชชู่สองแพ็ค เออได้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 
หนึ่ง หนึ่งแพ็คร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
เธอซื้อเป็น
เอามา
ฉันไม่รู้อ่ะ
ซื้อเป็นลังดีกว่า
เออ
อ่ะสีสี
ยังไงนะ อ่ะ รองเท้าอันเนี้ยแพ็กเกจดีมากพี่พีเข้ากล้องไม่ได้เขาเดินอยู่แถวนี้แล้วเขาก็มองมองเขาไปก่อน อันนี้เขาขายดีมากอยู่แล้วนะคะตัวหนูเองก็ซื้อมาน่าจะอยู่แถวนู้นหาไม่เจอหนูว่ามีสีชมพูกับสีขาวหรือสีดำนี่แหละจะไม่ผิด
เอา
บุ๋มมี
เขามา
พี่โกยเข้าไปรวมกันแล้ว
มี
มี
สงสัย
สองแบบนะ
ใช่ปะ
ห่อเขามีถุงให้ด้วย
นี่แหละพี่โกยของคุณรวมไปแล้วทั้งนั้น
เนี่ยถุงถุงน่ารัก
พี่โกยของคุณบุ๋มไปแล้วค่ะ เลือกเอาเลย
นี่
พี่ปู รองเท้ามีสองแบบใช่ไหม
มีสอง
ใช่
แบบหัวเปิด
แบบ
ใช่หัวเปิดกับหัวปิดนะ
หัวปิดไม่มีในตะกร้า
อ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาอันนี้ไม่มีในตะกร้าออก
อ่ะงั้นเอาออกอ่ะ
เขาส่งมา
มีแต่หัวเปิดนะครับ
ในตะกร้ามีแต่หัวเปิดนะ
ในในในตะกร้าจะเป็นแบบนี้นะ
อุ้ยเก่งใส่สบายเลยเสื้อ
นิ่มมาก
ใช่
เป็นรุ่นแบบนี้
ซื้อเดี๋ยวไหม แต่ว่าซื้อ Uniqlo มาแล้ว
เป็นรุ่นแบบนี้ค่ะ มีความยาวตั้งแต่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
ของเลย โอ้ตัวยาวมาก
สี่สองสี่สามแล้วก็สี่สี่สี่ห้านะคะ
สวยทุกสีสวยทุกสี
มีสีชมพู สีชมพูนะ สีขาว สี สีดำ
สีเขียว
สีดำก่อน
สีดำ
สีดำแล้วก็สีเขียวนะคะจะมีทั้งหมดสี่สีนะจะมีทั้งหมดสี่สีอุ้ยจะโดนหน้า
คุ้มกว่าตั้งเยอะ
สีเทาไม่มีพี่พีท
มีสีเทาเนี่ย
อ๋อสีเทาขึ้นแล้วแล้วก็มีสีเพียวตัวนี้เขาจะขายกันหนูให้ดูก่อน อันนี้คือขาวอันนี้ออกครีมนิดนึงเห็นปะ
หกสี
ความต่างเขามีอยู่นิดนึงนะความต่างเขามีอยู่นิดนึงนะคะนิ่มมากใครอยากได้รองเท้าใส่สบายๆนิ่มมากแล้วก็ตัวนี้มันไม่ลื่นเธอดูดิดูดอกเขาดิ
อืม
ราคาเต็มก็เจ็ดร้อยอยู่นะ
เห็นปะ
ใช่
ราคาเต็มอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท
คูปองลดไปเลยร้อย
ทำไม
คูปอง
หนึ่ง
ลดขนาดนี้ล่ะ
ลดเลยเธอแล้ววันนี้เขาขายอยู่ที่เท่าไหร่
จะขึ้นไหมเก่ง
มันฮอตไปมันฮอตยังมันมันยังไม่ฮอตมันฮอตแล้ว
จะกล้าสั่งไม่ได้แล้ว
ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทมันขายวันนี้อยู่ที่ ที่
ร้อยเจ็ดสิบสี่จ้ะ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ของป้าขึ้นร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใครเอากดได้เลยค่ะเลือกสีเลือกไซส์ได้เลยเลือกสีเลือกไซส์ได้เลยสีชมพูสีเขียว อันนี้สีเพียวนะสีครีม อันนี้สีขาวเธอดูก่อนสีความต่างกันถ้าในตะกร้าเธออาจจะไม่ค่อยเห็นมันนี้มันจะออกอมเหลืองหน่อยนิดนึงเห็นไหมแบบนี้ นี่
อืม
ใครอยากได้น้ำวิตามินน่ะไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถไปปักตะกร้าได้นะเพราะว่าพี่พีเขาเปิด affiliate ให้แล้วมีค่าเปอร์เซ็นต์ของนายหน้าให้
เดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยวเขาเขาจะไปคำนวณให้ว่าจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อีกได้ไหมนะโอเคไหมคะเผื่อใครไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยากปักแบบ ปักอะไรเงี้ยสามารถปักได้เลยอันนี้สีดำสีเทา
สีเทาตะกร้าหมดอ่ะ
หมดเนาะ
อืม
ถ้าหมดก็คือหมดใครจะกดเรารีบกดเลยรีบกดรีบซื้อนะคะราคาดี
ซื้อไม่ได้อืม สีเทา
สีไว้
หมด
มาก
มีสีเพร์ลหมด
เลย
แล้วพวกนี้มันนิ่มมากๆอยู่แล้วนะแบรนด์เขาขายดีมากแล้วก็แพ็กเกจเขาดีเขาไปในถุงผ้าแบบนี้ให้นะคะเรียบร้อยเสร็จสรรพแบบนี้เลยนะเป็นแบรนด์เขาแบบนี้เลย
จะบอกว่า สีข้างนอกตัวจริงสีเขียวสวยมาก
กันลื่นค่ะทั้งนิ่มและกันลื่นค่ะ
เลือกอัน
สีน้ำตาลไม่มีค่ะสีน้ำตาลไม่มี
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ